ตัวแทนสมาชิกวุฒิสภานะคะลงพื้นที่แจกข้าวกล่องน้ำดื่มแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ค่ะ ที่มัสยิดนะคะยาบาลลุสลามควรสันติอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่เดือดร้อนจากน้ำท่วมในช่วงที่ผ่านมามีประชาชนหลายพันคนได้รับผลกระทบล่าสุดทางด้านนายชัยยงมณีรุ่งสกุลนะคะนายสมชายเล่งหลักตัวแทนสมาชิกวุฒิสภาพร้อมคณะนำอาหารเข้ากล่องจำนวน หนึ่งพัน กว่ากล่องค่ะพร้อมน้ำดื่มแจกจ่ายให้ประชาชนที่เดือดร้อนโดยมีประชาชนนะคะเดินทางมารับข้าวกล่องและน้ำดื่มทั้งสามจุดก็คือบริเวณประตูคลองรอหนึ่งมัสยิดยาบาลุสลามกวนสันติและชุมชนสามพี่น้องค่ะซึ่งมีประชาชนมารอรับข้าวกล่องเป็นจำนวนมากซึ่งบางรายนะคะบอกว่าบ้านบางหลังยังไม่สามารถเข้าไปที่บ้านได้เนื่องจากว่าน้ำยังคงท่วมได้รับความเสียหายเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูซ่อมแซมและทำความสะอาดภายในบ้าน ด้านนายสมชายเล่งหลักนะคะกล่าวว่าสมาชิกวุฒิสภาทั่วประเทศกว่า สองร้อย คนรวมเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่น้องชาวใต้ซึ่งประสบกับอุทกภัยได้ระดมทุนเข้ากล่องนะคะกว่า หนึ่งพัน กล่องแจกจ่ายให้กับประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของสมาชิกวุฒิสภาลงไปเยี่ยมเยียนและก็มอบข้าวกล่องในครั้งนี้ด้านนายชัยยงมณีรุ่งสกุลนะคะบอกว่าการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสดีค่ะเนื่องจากว่าตรงกับวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคมและถือโอกาสนี้ที่สมาชิกรัฐสภาทั้ง สองร้อย คนได้รวบรวมปัจจัยส่วนหนึ่งนะคะมาดำเนินกิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติปีนี้ค่ะ